ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวบาร์เบอร์ทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาแนะนำรองทรงต่ำ ของผู้สูงวัยนะครับ วิธีการตัด ก็ แล้วแต่ความถนัดหรือว่า ความชำนาญของแต่ละคน จะขึ้นทรงด้านข้างก่อนหรือถักท้ายทอยขึ้นมาก่อนก็แล้วแต่ ตามที่เราต้องการเลยครับ รองทรงต่ำผู้สูงวัยครับ สำหรับมือใหม่ก็ดูแล้วก็ <coughs> นำไปเป็น ดูอาจารย์ดู คนเก่งคนอื่นหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นไปด้วย และนำไปทำตามกันดูนะครับไม่ยากเลยครับรองทรงต่ำ อันนี้ขึ้นทรงด้วยหวีบางนะครับ ไม่ได้ใช้ฟันรองไม่ได้ใช้อะไรเป็นฟัน มาตรฐานโรงงานมาครับ ก็ตาม ในคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่ว่า กำลังจะ หัดตัดผมหรือว่า อยากมีอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งก็ไม่ยากครับดู ไว้เป็นแนวทางการตัดผมไม่มี คำว่าตายตัวนะครับ แล้วแต่ ใครจะออกแบบคิดค้น แนวทางการตัดของตัวเอง ส่วนช่างก็ ผมก็เป็น อาจจะเป็นช่างโบราณนะครับคือตัดผมมาก็ประมาณ20 ปีแล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีฟันรองครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับฟันรองจะใช้หวีบาง และหวีใหญ่ที่โบราณเขาเรียกกันนะครับ ขึ้นทรงด้วยหวีบางนะครับเก็บรายละเอียด เป็นอาชีพที่ เป็นงานบริการครับเราทำถูกใจลูกค้าสักอย่างเดียว เขาก็ไม่ไปไหนครับเขาก็กลับมาหาเราใหม่ ทรงแต่ละทรงก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ว่าใครจะตัดได้ สวย หรือว่า ถูกใจลูกค้า เป็นใช้ได้ครับจะสวยไม่สวยก็ว่ากันอีกเรื่องนึง แต่ช่างที่ว่าทำแล้วก็คือว่าต้องดี ในสายตาของช่างที่ว่าทำออกไปนี่คนนี้ตัดคือว่าดีที่สุด สวยที่สุด ลูกค้าพอใจก็เป็นอันว่าโอเคครับผม ค่อยเก็บรายละเอียดไปนะครับรองทรงต่ำผู้สูงวัย ตัดไม่ยากครับ ทรงรองทรงต่ำ ไม่ค่อยมีอะไรจุกจิกจู้จี้เหมือนทรงวัยรุ่น หรือว่าพวกวินเทจพวก undercut นะครับ ตัดง่ายครับทรงรองทรง เพื่อนๆมือใหม่ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ ลองไปดูซ้ำๆดูบ่อยๆ คลิปก่อนๆที่ผมลงไว้ <coughs> จะเป็นคลิปที่ไม่เต็มจอนะครับแต่สามารถ ซูมหรือว่าขยายหน้าจอดูได้ครับดูใกล้ๆดูชัดๆได้ <coughs> เพราะว่าเพิ่ง ฝึกเป็นสมาชิก เปิดช่อง YouTube ตอนนี้ก็ถึงเวลาซอยข้างบนครับซอยบางหน่อย ผมคนแก่ก็จะหนาด้านบนนะครับเป็นก้อนเป็นลอนอยู่ครับก็จะซอยออก ซอยออกให้มันกลืนกันให้มันดู balance กัน ซอยข้างบนออกหน่อยครับ พอซอยไปสักพักแล้วก็มาเก็บรายละเอียดในตอน ครับก็เป็นอันว่าเสร็จครับรองทรงต่ำผู้สูงวัยก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งหน้าหวีขอบคุณที่กด ใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับผม